สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Mister Tree อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ 10 คำถามที่เราควรสอบถามเจ้าของร้านตุ๊กตานะครับก่อนที่เราจะทำการซื้อเพื่อไม่ให้เสียรู้นะครับบรรดาร้านขายตุ๊กตาที่ขายกันอยู่ในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบรรดาตัวแทนร้านค้าตัวแทนในบ้านเราหรือว่าร้านค้าใน AliExpress นะครับพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะครับที่ดูคลิปผมอยู่เนี่ยก็มีความอยากได้พอเราไปซื้อนะครับก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยไม่ได้มีความรู้หรือว่าเราไม่ได้มีข้อมูลอะไรนะครับก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยเสียเงินแล้วก็ไม่ได้น้องตุ๊กตาที่คุ้มค่าเงินนะครับดังนั้นคลิปนี้เนี่ย Mister Tree จะเตรียมนะครับคำถาม 10 คำถามไว้ถามเจ้าของร้านนะครับหรือว่าพ่อค้าต่างๆที่เราไปซื้อนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคำถามที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะครับผมจะสอนเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงเป็นภาษาอังกฤษไว้ให้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะพูดแล้วก็จะตั้งคำถามให้เป็นภาษาไทยเท่านั้นถ้าใครอยากได้คำอธิบายที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ดูด้านล่างนะครับตรงคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับคำถามแรกนะครับที่เราจะต้องถามเจ้าของร้านนะครับจริงๆมันไม่ใช่การถามเจ้าของร้านนะมันต้องถามตัวเราด้วยนะครับหรือว่าเราต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วเนาะแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเล่นน้องตุ๊กตาแบรนด์ไหนหรืออะไรยังไงนะครับคุณต้องไปถามเจ้าของร้านก่อนเลยนะครับว่าตุ๊กตาตัวเนี้ยที่เราสนใจเนี่ยหรือว่าที่เรามีรูปเนี่ยเราไปถามเขาก่อนเลยว่าตุ๊กตาของแบรนด์อะไรนะครับถ้าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าศึกษาเรื่องตุ๊กตาหรือมีความรู้เรื่องตุ๊กตานะครับเขาต้องตอบคุณได้ว่าเขาขายแบรนด์อะไรก็หลักๆเลยเนี่ยถ้าคนที่เคยเล่นตุ๊กตาอยู่แล้วนะครับหรือว่าอยู่ในวงการตุ๊กตาเนี่ยจะรู้ว่าน้องตัวนี้นะครับมาจากแบรนด์ไหนหรือว่าเป็นแบรนด์อะไรนะครับดังนั้นให้เราเนี่ยเอาคำถามนี้นะครับไปถามเจ้าของร้านนะครับถ้าเจ้าของร้านเนี่ยเขาสามารถตอบเราได้ว่าเป็นแบรนด์นี้นะเป็นแบรนด์นั้นนะเป็นแบรนด์อะไรนะก็มีความรู้ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มความน่าเชื่อถือของร้านค้านั้นนะครับแต่ถ้าคุณไปถามปุ๊บแล้วคุณเจอตอบกลับมาว่าเป็นแบรนด์ทั่วไปหรือว่าแม้กระทั่งเจ้าของร้านก็ไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรมันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็ให้เราพึงระวังเอาไว้นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นร้านค้าตัวแทนในไทยนะครับถามเขาไปแล้วแม้กระทั่งตัวแทนร้านค้านะครับเขายังไม่สามารถตอบคุณได้ว่าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบรนด์อะไรหรือว่ามีที่มาที่ไปมาจากไหนนะครับระวังไว้ให้ดีๆแล้วกันนะครับถ้าถามแล้วอ้ำอึ้งหรือว่าไม่รู้นี่ก็พิจารณาดูนะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับทีนี้เรามาเริ่มกันที่คำถามที่2นะครับคำถามที่2เนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าทุกคนนะครับหรือว่าทุกท่านที่จะซื้อน้องตุ๊กตานะครับจำเป็นที่จะต้องถามเจ้าของร้านนะครับถามไปเลยนะครับว่าเขามีรูปสินค้าหรือว่ามีรูปน้องตัวจริงไหมนะครับคำถามนี้สำคัญมากคือคุณจะซื้อน้องตัวไหนหรือคุณเล็งน้องอะไรไว้ก็ตามนะครับคุณต้องขอดูรูปตัวจริงนะครับที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งไม่ผ่านการ Photoshop ไม่ผ่านการแต่งรูปนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าตุ๊กตาส่วนใหญ่ที่มีการลงภาพเอาไว้แบบว่าภาพสวยๆงามๆอะไรพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการแต่งรูปนะครับผ่านการปรุงแต่งมาทั้งนั้นนะครับดังนั้นถ้าเราจะซื้อน้องตุ๊กตาเราควรที่จะขอดูรูปตัวจริงนะครับอันนี้สำคัญมากเลยพอเราเห็นรูปตัวจริงแล้วเรารับได้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าเรารับไม่ได้หรือว่าคุณรับไม่ได้นะครับอันนี้คุณก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่ามันตรงปกหรือว่ามันไม่ตรงปกนะครับคำถามที่3นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือ เวลาคุณไปซื้อตุ๊กตานะครับคุณต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าจะเล่นน้องที่เป็นผิวซิลิโคนนะครับหรือว่าผิว TPE ซึ่ง TPE นะครับก็จะมีราคาถูกกว่าอะไรกว่าถ้าเป็นซิลิโคนก็ความสมจริงความดูพรีเมียมความมีระดับความหรูหราก็เพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นคุณต้องรู้งบประมาณของตัวเองแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยากจะได้แบบ TPE หรือซิลิโคนนะครับอันนี้สำคัญคุณต้องถามร้านค้าในคำถามที่3นี้นะครับจะมี2คำถามย่อยนะครับอย่าถามแบบเหมารวมนะครับว่า TPE หรือซิลิโคนนะครับเพราะว่ามันจะมีร้านค้าบางร้านนะครับอาจจะมีเหลี่ยมนะมีเหลี่ยมมีอะไรนะเนี่ยบางทีเราไปซื้อเราไม่รู้ข้อมูลเนี่ยเราโดนร้านค้าเหลี่ยมใส่เนี่ยเราจบนะครับเราเสียหายนะครับอันนี้ต้องระวังไว้ให้ดีแล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยไม่ใช่ของซื้อของขายที่พอเราได้มาแล้วปุ๊บเราไม่พอใจเราจะส่งคืนอะไรง่ายๆนะครับถ้าเราไม่ระวังให้ดีเนี่ยคนที่เจ็บคือเรานะครับเรากลับเข้ามาที่คำถามที่3กันเลยนะครับคำถามแรกนะครับหรือว่า 3.1 นะครับคุณต้องถามร้านค้านะครับหรือว่าคนขายว่าตุ๊กตาตัวนี้นะครับ body ทำมาจาก TPE หรือซิลิโคนนะครับถ้าคุณเล็ง TPE หรือคุณเล็งซิลิโคนไว้คุณต้องถามคำถามนี้นะครับแล้วก็รอฟังคำตอบจากเขานะครับว่า body ของตัวที่คุณเล็งไว้เนี่ยทำมาจากซิลิโคนหรือ TPE นะครับทีนี้เมื่อเราได้คำตอบแล้วว่า body ตัวตุ๊กตาของเรานั้นเป็น TPE หรือซิลิโคนนะครับหรือว่าเราต้องถามคำถามที่ 3.2 ใส่ทันทีนะครับนั่นก็คือหัวของตุ๊กตาของน้องเรานะครับทำมาจาก TPE หรือซิลิโคนนะครับเราต้องแยกถามเป็น2คำถามนะ1คือถามตัว body นะครับ2คือถามเป็นหัวเพราะว่าบางร้านเนี่ยหรือว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะเล่ห์เหลี่ยมนะครับอย่างเช่นเขาอาจจะลงว่าตุ๊กตาตัวนี้นะครับทำมาจากซิลิโคนแต่พอเราไปซื้อเนี่ยเราจ่ายเงินแพงนะครับ 4-5 หมื่นสรุปคือได้มาเนี่ยได้ซิลิโคนนะครับได้ซิลิโคนแค่หัวนะครับแต่ตัวเนี่ยเป็น TPE นั่นหมายความว่าคุณโดนเหลี่ยมร้านค้านะครับหรือว่าคุณโดนร้านค้าเล่นตุกติกแล้วอันนี้คือคุณเสียรู้นะครับคุณก็อาจจะเสียใจในภายหลังได้นะครับดังนั้นคำถามนี้คุณต้องถามให้เคลียร์นะครับว่าทั้งหัวและตัวเนี่ยใช่ในสิ่งที่คุณต้องการไหมนะครับถ้าคุณต้องการในรูปแบบฉบับหัวเป็นซิลิโคน body เป็น TPE อันนี้คือคุณจะได้รู้ว่าคุณสั่งของได้ตรงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าในใจคุณเล็งไว้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องได้ซิลิโคนนะครับแต่พอไปซื้อกลับกลายเป็นได้แค่หัวซิลิโคนตัว TPE อันนี้คือคุณเสียรู้แล้วนะครับคุณต้องถามให้ชัวร์แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ TPE อันนี้คุณก็ควรถามนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าร้านค้าเนี่ยเขาคงไม่ส่งซิลิโคนมาให้คุณนะครับเพราะว่ามันแพงกว่าแต่ผมหมายถึงว่าในกรณีที่คุณเนี่ยอยากจะได้แบบซิลิโคนทั้งตัวนะครับเพื่อไม่ให้โดนเหลี่ยมร้านค้าหรือว่าร้านค้าส่งมาแต่หัวซิลิโคน body เป็น TPE นะครับหรือไม่ก็ body เป็นซิลิโคนแล้วส่งหัว TPE มาให้เรานี่ก็จบอีกนะครับอันนี้คำถามนี้เราต้องถามให้เคลียร์นะครับอย่าเสียรู้ร้านค้านะครับหรือว่าอย่าโดนเหลี่ยมผมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับอย่าพลาดนะครับถามให้ละเอียดนะครับกันร้านเหลี่ยมแล้วก็กันร้านตุกติกคำถามข้อที่4นะครับคุณต้องถามนะครับร้านค้าว่าข้อต่อนะครับบริเวณคอของน้องตุ๊กตาเนี่ยเป็นข้อต่อประเภทใดนะครับอันนี้ก็ มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าข้อต่อส่วนใหญ่เนี่ยของน้องตุ๊กตาจะมีอยู่ประมาณ2ประเภทนะครับนั่นก็คือแบบว่าแบบที่เราจะต้องหมุนหัวนะครับเดี๋ยวผมเอาคลิปขึ้นให้ดูนะครับระหว่างนี้นะครับก็คือ1จะมีแบบที่เราจะต้องหมุนหัวนะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับเหมือนหมุนน็อตนะครับนี่คือข้อต่อแบบแรกนะครับส่วนข้อต่อแบบที่2ก็คือข้อต่อแบบไม่ต้องหมุนหัวนะครับจะเป็นเหมือนกับเป็นจุกเกลียวนะครับแค่เราเอาเนี่ยเอาหัวน้องใส่เข้าไปปั๊บจบเลยข้อต่อทั้ง2แบบเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปแต่ในบรรดาน้องตุ๊กตาตัวที่แพงๆนะครับหรือว่าเกรดพรีเมียมนะครับเขาจะไม่ได้ใช้การข้อต่อคอแบบหมุน360องศาไปเรื่อยๆนะครับเขาจะใช้แบบใส่ลงไปแล้วก็ล็อกทันทีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบว่าบิดหรือว่าหมุนหัวไปตลอดนะครับมันทำให้เราเนี่ยบางทีเรารำคาญนะ Mister Tree นะครับก็ไม่ชอบเหมือนกันไอ้ข้อต่อแบบหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยชอบแบบว่าใส่ลงไปแล้วล็อกเลยจบแต่ว่าก็ต้องทำใจไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าในน้องตุ๊กตาที่ราคาระดับกลางๆหรือว่าล่างๆเนี่ยเราจะได้ข้อต่อแบบหัวใส่ลงไปแล้วล็อกไหมนะครับอันนี้ก็ลองสอบถามดูก็ได้นะครับแล้วก็ลองคุยกับเจ้าของร้านดูนะครับว่าคุณจะได้แบบไหนหรือว่าลองต่อรองดูว่าอยากจะได้ข้อต่อล็อกแบบพิเศษแบบที่ผมบอกว่าเท่ากับตัวแพงๆนะครับเผื่อเขามี option ให้คุณคุณก็จะได้ขอเป็น option เสริมกับเขาได้นะครับผมอันนี้ก็คือสิ้นสุดคำถามในข้อนี้นะทีนี้นะครับมาถึงคำถามในข้อที่5นะครับเป็นคำถามที่เราควรจะรู้ไว้นะครับและเราก็ควรจะถามเจ้าของร้านเหมือนกันนะครับเพื่อเป็นการทดสอบเชิงเจ้าของร้านก็ได้นะครับว่าเขารู้จักข้อมูลตุ๊กตาตัวนี้อะไรจริงไหมนะครับนั่นก็คือเราต้องถามเขาไปว่าตุ๊กตาของเราเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้ไหมนะครับแล้วก็เป็นลูกตาประเภทแบบไหนอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าน้องตุ๊กตาเนี่ยจะมีโครงลูกตาเนี่ยเดี๋ยวผมเอาคลิปขึ้นให้ดูนะครับก็คือน้องตุ๊กตาเนี่ยจะมีโครงลูกตา2แบบนะครับที่ผมเห็นอยู่ในตลาดวงการตุ๊กตานะครับอย่างแรกนะครับก็เป็นลูกตาแบบเหมือนลูกครึ่งปิงปองนะครับเป็นกลมๆแล้วก็เป็นการหั่นลูกปิงปองลงครึ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบครึ่งวงกลมครึ่งปิงปองผมจะเรียกประมาณนี้นะอันนี้ก็คือลูกตาแบบแรกนะครับอันนี้ก็ลูกตาประเภทนี้เนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถไปซื้อของตุ๊กตาต่างๆเนี่ยมาเปลี่ยนเองได้นะครับทำให้เกิดความแบบว่าแปลกใหม่ในการเปลี่ยนดวงตาให้ตัวน้องของเรานะครับแต่ข้อเสียก็คือเวลาที่เราจะจัดมุมมองจัดทิศทางจัดองศาของลูกตาของน้องเนี่ยอาจจะทำได้ยากนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ครึ่งปิงปองแล้วก็มีฟองน้ำอยู่มันเลยทำให้เราอาจจะหมุนเปลี่ยนอะไรได้ยากก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับส่วนดวงตาแบบที่2เนี่ยจะเป็นดวงตาแบบโครงเหล็กซึ่งดวงตาแบบนี้เนี่ยจะมีในแบรนด์ที่ราคาสูงนะครับเช่น 50,000 ขึ้นไปหรือ 50,000 up นะครับดวงตาจะเป็นแบบซิลิโคนโครงเหล็กนะครับก็คือข้อดีเนี่ยก็คือเราสามารถแบบว่าเปลี่ยนทิศทางลูกตาของน้องเนี่ยได้ง่ายแค่เราจิ้มลงไปแล้วก็บิดลูกตาน้องก็เลื่อนได้แล้วแต่ข้อเสียก็คือแบบโครงเหล็กเนี่ยนะครับแต่ละแบรนด์เนี่ยมันจะทำโครงไม่เท่ากันก็ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนลูกตาของน้องเนี่ยยากมากๆผมก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับบางคนที่เขาจะทำเปลี่ยนได้เนี่ยเขาต้อง DIY เอาเครื่องมือช่างอะไรเนี่ยมางัดแงะอะไรเนี่ยซึ่งถ้าเราเป็นคนทั่วไปหรือว่าเราไม่ได้มี skill ฝีมือช่างอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเปลี่ยนลูกตาให้น้องได้ยากนะครับรวมไปถึงเปลี่ยนสีคอนแทคเปลี่ยนสีลูกตาอะไรพวกนี้ก็ทำได้ยากก็ดีอย่างเสียอย่างอันนี้ก็ต้องลองสอบถามเจ้าของร้านดูนะครับว่าคุณจะได้แบบไหนและคุณจะชอบแบบไหนคำถามข้อที่6นะครับคำถามนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกับคำถามก่อนหน้านี้นะครับก็คือคุณจะซื้อน้องตุ๊กตานะครับมาทำอะไรก็คืออย่างที่ผมพยายามแนะนำท่านผู้ชมนะครับหรือว่าทุกคนที่มาสอบถามข้อมูลน้องตุ๊กตาใน channel ของผมนะครับผมจะถามอยู่เสมอว่าคุณ ต้องการซื้อตุ๊กตาหรือคุณต้องการซื้อน้องเนี่ยเอามาทำอะไรนะครับหลายคนก็มีหลายเหตุผล หลายคนก็มีหลายปัจจัยนะครับแต่ว่าผมจะสรุปเป็น2หัวข้อสั้นๆนะครับ1นะครับก็คือคุณซื้อมาเพื่อความสวยงามนะครับหรือว่าแต่งชุดคอสเพย์ประดับบ้านใส่ชุดตั้งโชว์นั่งโชว์อะไรก็ตามอันนี้คือผมเรียกว่าสายคอสเพย์แล้วกันนะครับอันนี้คือถ้าคุณซื้อมาเพื่อทำอะไรที่เกี่ยวกับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้ก็คือคุณอยู่จัดอยู่ในประเภทที่ว่าซื้อน้องมาเพื่ออยู่ในสายคอสเพย์สายที่2นะครับก็คือคุณซื้อน้องมาเพื่อทำการ XXX ก่อนที่คุณจะซื้อตุ๊กตาเนี่ยคุณต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าคุณซื้อมาเพื่อทำการคอสเพย์หรือคุณซื้อมาเพื่อเอาน้องมาทำการ XXX นะครับและเมื่อคุณรู้ตัวแล้วนะครับคุณถึงเอาคำถามนี้ไปถามเจ้าของร้านนะครับผมจะให้คุณไปสอบถามเจ้าของร้านว่าตุ๊กตาตัวนี้นะครับข้อต่อเป็นประเภทอ่อน หรือข้อต่อเป็นประเภทแข็งคำถามนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าตุ๊กตาบางตัวหรือบางค่ายนะครับจะสามารถเลือกข้อต่อนะครับข้อต่อในที่นี้ก็คือแขนขาจะมีอยู่2ประเภทก็คือข้อต่ออ่อนกับข้อต่อแข็งข้อต่อเนี่ยสำคัญมากนะครับคุณต้องเลือกข้อต่อของน้องตุ๊กตาให้ตรงสายที่คุณเล่นนะครับถ้าคุณเป็นสายคอสเพย์นะครับหรือว่าสายเอาน้องแต่งตัวตั้งโชว์ถ่ายรูปโชว์อะไรพวกนี้คุณบอกร้านค้าไปเลยว่าผมต้องการข้อต่อแบบแข็งแรงหรือว่าแบบบิดได้ยากอะไรประเภทนี้นะครับเพราะว่าข้อต่อประเภทนี้จะสำคัญมากเพราะว่าเวลาเราจัดท่าทางให้น้องไม่ว่าจะเป็นการนั่งยืนมันจะทำให้ข้อต่อพวกนี้มันทำให้ท่าทางของน้องเราเนี่ยคงอยู่ในท่าทางประเภทนั้นได้เป็นระยะเวลานานนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถเนี่ยจับน้องถ่ายรูปถ่ายอะไรได้นะครับแต่ข้อเสียนะครับข้อต่อแบบแข็งนี่นะครับก็คือถ้าวันดีคืนดีเนี่ยคุณอยากจะเอาน้องไป XXX หรือเอาน้องไปทำเรื่องอย่างว่านะครับคุณจะพบความยากลำบากในการทำนะครับเพราะว่าคุณจะต้องแบบบิดท่าลงท่าทางพาน้องไปทำเรื่องอย่างว่าเนี่ยนะครับคุณจะโคตรเหนื่อยนะครับแล้วท้ายที่สุดนะครับอาจจะหมดอารมณ์ก็บิดยากซะเหลือเกินนะและท้ายที่สุดคุณก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็วางทิ้งไว้อยู่อย่างนั้นนะครับจบนะครับนี่คือข้อดีและข้อเสียของข้อต่อประเภทแบบแข็งแรงสำหรับสายคอสเพย์นะครับทีนี้ข้อต่อแบบที่2นะครับก็คือสำหรับสาย XXX นะครับนั่นก็คือข้อต่อแบบอ่อนนะครับหรือว่าแบบนิ่มๆแบบไม่ได้แบบว่าแข็งแรงมากนะครับอันนี้ก็ให้คุณบอกร้านค้าไปเลยนะครับหรือว่าถามร้านค้าไปเลยว่าตัวนี้เป็นข้อต่อแข็งหรือว่าข้อต่ออ่อนแล้วก็คุณสามารถเลือกข้อต่อเองได้ไหมนะครับแต่ถ้าคุณชอบแบบว่าคุณจะเอามา XXX เต็มอย่างเต็มที่เลยโดยที่คุณไม่สนใจว่าคุณจะเอาน้องเนี่ยมายืนมานั่งมาแอคท่าถ่ายรูปอะไรนะครับให้คุณเลือกข้อต่อแบบอ่อนนะครับเพราะว่าเวลาที่คุณเลือกข้อต่อแบบอ่อนเนี่ยเวลาที่คุณจะเอาน้องไปทำอะไรนะครับมันจะทำให้แบบว่าเปลี่ยนท่าทางอะไรได้ง่ายแล้วก็สรีระหรือว่าสัดส่วนหรือว่าข้อต่อของน้องเนี่ยจะมีการขยับได้เองเวลาที่เราเอาไปประกอบท่าทางต่างๆนะครับก็จะทำให้เราไม่หมดอารมณ์ไปซะก่อนนะครับดังนั้นถ้าคุณเป็นสาย XXX นะครับก็ถ้าร้านเขามีข้อต่อแบบหลวมๆให้เรานะครับก็ให้เลือก option นี้นะครับแต่ทีนี้นะครับจะมีอีกนะครับบางรุ่นนะครับหรือว่าบางตัวหรือว่าบางแบรนด์นะครับจะเป็นแบบว่า limited นะครับหรือว่า fix ตายตัวเลยคือคุณเนี่ยไม่สามารถเลือกข้อต่อใดๆได้ทั้งสิ้นเพราะว่าแบรนด์เขาเนี่ย fix ตายตัวไว้แล้วว่าน้องตัวนี้ข้อต่อจะเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นตรงจุดนี้คุณอาจจะต้องรับความเสี่ยงในจุดนี้เองว่าถ้าคุณได้น้องมาคุณอาจจะไม่ชอบเพราะว่าข้อต่อเนี่ยมันแข็งเกินไป เอามายืนถ่ายรูปก็ล้มก็โยอยู่นั่นแหละนะครับทรงตัวไม่อยู่อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาทบทวนดูนะครับผมต่อจากคำถามเมื่อตะกี้นะครับเรามาคำถามที่7นะครับที่เราจะต้องถามร้านค้าจริงๆมันก็เป็นคำถามที่มันพ่วงกับข้อเมื่อกี้นี้นะครับสำหรับอะไรเรื่องพวกนี้นะครับแต่ว่าเราก็ควรที่จะสอบถามอีก1ครั้งนะครับก็ให้ถามร้านค้าไปตรงๆนะครับว่าตุ๊กตานะครับหรือว่าน้องตุ๊กตาตัวนี้นะครับยืนได้นะครับหรือว่ายืนไม่ได้นะครับตุ๊กตาที่ออกแบบมาให้มันยืนได้หรือให้มันทรงตัวได้เนี่ยนอกจากข้อต่อที่มันจะต้องแข็งแรงแล้วนะครับตรงเท้าของน้องนะครับจะต้องมีหมุดนะครับหรือว่ามีน็อตนะครับขันเอาไว้ประมาณ 3-4 จุด หรือว่าให้ไอ้น็อตส่วนนั้นเนี่ยมันรองรับน้ำหนักเวลาที่เราจับน้องนั่งหรือยืนนะครับข้อนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้เอาน้องที่มีน็อตหรือมีดุมประเภทนี้ที่เท้านะครับและเอาไปยืนนะครับน้องคุณยืนได้ไม่ถึง1ชั่วโมงนะครับซิลิโคนตรงส่วนเท้านะครับจะแตกแล้วก็จะไม่สามารถซ่อมแซมได้ง่ายๆด้วยนะครับดังนั้นคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าถ้าคุณจะเอาน้องมายืนให้คุณถามร้านค้าเลยว่าเท้าของน้องตัวนี้นะครับหรือว่าน้องตัวนี้เนี่ยยืนได้ไหมแล้วมีหมุดที่เท้าไหมนะครับคำถามนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าคุณจะเอาน้องมายืนแล้วน้องไม่มีหมุดที่เท้านี่จบเลยนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยเผื่อคุณจะอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเช่นแบบว่าคุณได้น้องมาเนี่ยคุณเบื่อแล้วคุณอยากจะขายน้องคุณอยากจะปล่อยน้องนะครับคุณก็เก็บแพ็คน้องใส่กล่องอย่างดีนะครับแล้วก็ขนน้องนะครับหรือว่าฝากเพื่อนฝากญาติฝากบริษัทขนส่งอะไรก็ตามที่เขารับฝากนะครับแล้วสรุปคือเขาเอาน้องของคุณเนี่ยเวลาเขาไปขนส่งเนี่ยปกติน้องตุ๊กตาเนี่ยมันลังเขาของน้องเนี่ยเขาจะต้องนอนไว้ถูกต้องไหมแต่มันจะมีบางกรณีที่บางบริษัทขนส่งเขาไม่รู้เรื่องนะครับเขาจะเอาน้องเนี่ยกล่องของน้องเนี่ยตั้งในที่นี้ถ้าเกิดว่าเอาหัวลงก็อาจจะส่งผลให้หัวของน้องเนี่ยเกิดความเสียหายได้แต่ถ้าเกิดเอาขาลงแล้วน้องของเราเนี่ยดันมีข้อต่อแบบไม่ใช่มีข้อต่อเดี๋ยวน้องของเราเป็นรุ่นที่ยืนได้แล้วก็มีน็อตสำหรับยืนเนี่ยก็จะทำให้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ตรงนี้ก็จะปลอดภัยแต่อาจจะมีน้องบางตัวนะครับผมเคยเจอเคสนี้มากับคนที่ผมรู้จักนะครับไอบริษัทขนส่งหรือว่าไอญาติที่เขามาเอามาขนส่งน้องเนี่ยดันเอากล่องไปยืนตั้งเอาไว้นะครับสรุปคือพอไปถึงที่หมายนะครับเท้าน้องเนี่ยพังก็เสียใจกันไปนะครับหรือว่าอาจจะเกิดการแบบว่าไม่รับน้องหรือว่าอะไรก็ตามอันนี้อาจจะเกิดปัญหานี้กับคุณดังนั้นข้อนี้คุณต้องพึงระวังและสอบถามร้านให้แน่ใจนะครับว่าน้องยืนได้หรือยืนไม่ได้มีดุมที่เท้าไหมนะครับแต่ถ้าคุณเป็นแค่สายแบบถ้าคุณเป็นสายแบบ XXX เรื่องพวกนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้เพราะว่าคุณคงไม่ได้ไปขนน้องหรือเอาน้องไปยืนสักเท่าไหร่นะครับก็อันนี้ก็ถือว่าจบนะครับคำถามข้อนี้ไปนะครับทีนี้ก็มาในคำถามที่8นะครับสิ่งที่คุณจะต้องถามร้านค้านะครับก็คือข้อต่อมือเป็นประเภทไหนนะครับข้อต่อมือของน้องเนี่ยนะครับจะมีแบบที่เป็นลวดนะครับไม่ค่อยคงทนสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็การจัดท่าทางของนิ้วของน้องมันก็จะตลกตลกหน่อยนะครับก็จะเป็นลวดแล้วก็อาจจะมีความเสียหายได้ง่ายคือลวดเนี่ยมันทะลุมือน้องออกมานะครับเวลาที่เราเคลื่อนย้ายหรือว่าเราขนย้ายนะครับอันนี้คือข้อต่อมือส่วนข้อต่อเท้านะครับก็จะไม่ได้มีลวดนะครับหรือว่าบางแบรนด์อาจจะมีลวดเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็จะเป็นข้อต่อแบบน็อตเหมือนกับข้อต่อมือเลยนะครับลองสอบถามร้านเขาดูนะครับส่วนเรื่องข้อต่อมือกับข้อต่อเท้าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีบางร้านหรือว่าจะมีบางแบรนด์จะมีรุ่นแบบพิเศษแบบว่า ไม่มีแม้กระทั่งลวดไม่มีแม้กระทั่งน็อตนะครับไม่มีอะไรเลยคือเป็นแค่แบบยางหรือว่าเป็นแค่แบบซิลิโคนแบบดิ้นๆนะครับไม่ได้มีอะไรสักอย่างผมจะบอกว่าแบบนี้เนี่ยจะมีเรื่องของความทนทานเนี่ยเพิ่มเข้ามาเพราะว่าเวลาที่เราเอาน้องไปทำอะไรก็ตามนะครับหรือว่าเคลื่อนย้ายนะครับเวลาที่มือหรือเท้าของน้องเราเนี่ยเกิดไปเกี่ยวกับขอบโต๊ะขอบเตียงขอบตู้ขอบประตูอะไรพวกนี้เนี่ยไม่เกิดความเสียหายนะครับมันก็จะแบบนี้ไปเลยมันก็ดูแลรักษาได้ง่ายนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นข้อต่อลวดหรือว่าถ้าเป็นข้อต่อแบบน็อตนะครับถ้าโดนขอบโต๊ะขอบเตียงขอบประตูอะไรพวกนี้เนี่ยรับรองว่าอาจจะมีเสียหายนะครับอาจจะมีน็อตหักน็อตหลุดอาจจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้อันนี้ก็ต้องสอบถามร้านให้ชัวร์นะครับแล้วก็ต้องพึงระวังเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาในข้อที่9นะครับหรือว่ามาในคำถามที่9นะครับให้เราถามร้านค้าไปเลยนะครับว่าหัวของน้องเรานั้นในส่วนของปากนะครับปากเนี่ยสามารถใช้งานได้ไหมนะครับคงไม่ต้องให้ Mister Tree บอกนะครับว่าใช้งานอะไรนะครับบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องอย่างว่าก็ได้นะครับเพราะว่ามันบางทีเนี่ยเราอาจจะไปซื้อลิ้นปลอมซื้อฟันปลอมหรือซื้ออะไรเนี่ยยัดเข้าไปในปากน้องเพื่อให้เกิดมิติใหม่แบบว่าในการแบบมีแบบหน้าตาน้องแบบมีการแสดงสีหน้าทางอารมณ์อะไรพวกนี้แบบว่ามันก็ทำให้น้องเราเนี่ยดูแปลกใหม่มากขึ้นนะครับรวมไปถึงใช้งานเรื่องอย่างว่าด้วยนะครับก็ให้เราสอบถามร้านค้าไปเลยตรงๆว่าในส่วนปากของน้องนั้นใช้งานได้หรือไม่นะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับถ้าน้องเป็นหัวประเภทแบบซิลิโคนนะครับจะใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยจะเป็นประเภทหัวที่แข็งครับแต่ว่าอาจจะมีบางรุ่นใช้งานได้ถือว่าผมอาจจะตกหล่นแต่ถ้าเป็นหัว TPE หัว TPE ส่วนใหญ่ของน้องตุ๊กตาเนี่ยจะใช้งานได้เกือบทั้งหมดแต่อันนี้ก็ต้องถามให้ชัวร์นะครับเพราะว่าเผื่อเราคาดหวังไว้ว่าตรงส่วนปากของน้องเนี่ยจะใช้งานได้แล้วพอได้มาจริงๆเราไม่ได้สอบถามร้านค้าร้านค้าเหลี่ยมอะไรก็ตามเนี่ยแล้วพอเราได้น้องมาแม่งใช้งานไม่ได้นะครับเราอาจจะหงุดหงิดนะครับหรือว่าเราอาจจะเสียรู้หรือว่าเสียอารมณ์หรืออารมณ์เสียก็ได้นะควรจะสอบถามร้านเอาไว้ให้ชัวร์นะครับว่าปากของน้องใช้งานได้หรือใช้งานไม่ได้นะครับทีนี้มาถึงข้อสุดท้ายนะครับหรือว่าคำถามที่10นะครับคำถามนี้นะครับสำคัญไม่น้อยไปกว่าข้ออื่นๆนะครับนั่นก็คือจุดวากิน่าของน้องเนี่ยนะครับเป็นแบบประเภทแบบ fix ตายตัวนะครับหรือเป็นแบบประเภทถอดได้นะครับ วากิน่าของน้องเนี่ยที่เป็นแบบว่า fix นะครับก็จะได้ในเรื่องของความสมจริงแต่ว่าข้อเสียของแบบ fix หรือว่าแบบตายตัวที่ถอดไม่ได้เนี่ยก็คือเราจะยุ่งยากยากลำบากในตอนที่เราแบบว่าต้องการเอาไปล้างทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะครับเราจะต้องยกน้องไปอาบน้ำไปฉีดน้ำไปล้างนะครับบอกเลยว่านรกนะครับโอ้โหปวดเอวปวดหลังกันไปนะครับก็คือนรกนะครับถ้าน้องมีขนาดน้ำหนักมากๆนะครับหรือไม่ก็ เราอาจจะต้องเราไม่อยากจะยกน้องไปก็บางร้านเขาอาจจะแถมชุดล้างชุดทำความสะอาดนะครับแต่ผมก็ยังมองดูว่ามันก็ยุ่งยากวุ่นวายอยู่ดีนะครับกับแบบที่2นะครับก็คือแบบถอดล้างได้นะครับแบบถอดล้างได้เนี่ยคือในตัวน้องของตุ๊กตาเราที่มาตอนแรกเนี่ยไอ้ตรงจุดวากิน่าเนี่ยมันจะเป็นรูนะครับแล้วเขาก็จะให้แบบถอดนะครับเป็นแบบแยกออกมาให้เราเนี่ยเอาไป ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเอาไว้ในการใช้งานนะครับเมื่อเราใช้งานหรือเมื่อเราทำอะไรเสร็จแล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอุ้มน้องนะครับไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำหรือว่าไปเตรียมชุดอุปกรณ์ล้างมาทำความสะอาดน้องนะครับเราก็แค่ดึงไอแบบที่เราถอดได้เนี่ยออกมานะครับแล้วก็เอาไอ้ตรงนั้นเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำแล้วไปล้างตากให้แห้งนะครับแล้วก็พอมันแห้งปุ๊บเราก็เอากลับมาใส่ก็ประมาณนี้ก็จะเป็นข้อดีของแบบถอดเอาไปนี่ได้นะครับหรือว่าพอเราใช้งานไปนานๆเนี่ยไอ้ตรงจุดนั้นเนี่ยมันเสียหายหรืออะไรนะครับเราก็สามารถหาซื้อใหม่ได้ง่ายนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือไอ้แบบที่เราถอดปิดหรือว่าถอดล้างได้เนี่ยพอสักวันหนึ่งคุณเบื่อน้องนะครับหรือว่าคุณอยากจะขายเป็นมือสองหรือว่าอยากจะเลิกเล่นหรือว่าจะอยากจะยกให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องใครก็ตามที่คุณอยากจะให้เขานะครับคุณก็แค่เอาไอ้ที่คุณใช้เนี่ยทิ้งไปหรือว่าเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ไปสั่งเอาของใหม่หรือว่าคุณก็ไปบอกวิธีการสั่งของใหม่ให้เขาหรือว่าคุณก็เตรียมของใหม่ไปให้เขาเลยแล้วคุณก็แถมไปให้กับตอนที่คุณเอาไปขายนะครับแล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยเขาก็จะรู้สึกมันโอเคอ่ะเพราะว่ามันเหมือนกับการได้เปลี่ยนใหม่ไปเลยมันก็ทำให้แบบว่าความรู้สึกแบบเราไม่ต้องมาใช้ของร่วมกันกับคนอื่นอะไรประเภทนี้นะครับก็จะเป็นข้อดีของวากิน่าแบบประเภทถอดเปลี่ยนได้นะครับจะเป็นข้อดีในขณะที่ถ้าเป็นแบบ fix ตายตัวอะไรพวกนี้นะครับบางทีถ้าเราใช้ไปแล้วเนี่ยพอเราเอาไปขายปุ๊บบางทีคนซื้อเขาอาจจะแบบเฮ้ยน้องแม่งผ่านการใช้งานมาแล้วจะซื้อดีไหมบางคนเขาคิดเล็กคิดน้อยในเรื่องตรงจุดนี้เขาก็ไม่ซื้อนะครับคุณต้องรู้ตัวด้วยว่าคุณรับได้ในแบบไหนคุณชอบในแบบไหนคุณวางแผนจะขายน้องมือสองไหมในอนาคตนะครับตรงนี้สำคัญต้องคิดและพิจารณาให้ดีๆนะครับถ้าคุณอยากจะลองแค่ลองแล้วเดี๋ยวอนาคตเนี่ยอยากจะอัพรุ่นอยากจะไปเล่นรุ่นแพงๆแล้วพวกนี้ก็ตัวถูกๆคุณก็ควรจะซื้อแบบที่มันเปลี่ยนได้นะครับเพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองในอนาคตนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าทุกคนนะครับถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับไม่ต้องกดแชร์ให้ Mister Tree นะครับรวมไปถึงกด Subscribe Channel ให้ Mister Tree ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Mister Tree นะครับทำคลิปแนวนี้นะครับหรือว่าทำคลิปแบบนี้ต่อไปในอนาคตนะครับผมสำหรับคลิปนี้ Mister Tree ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ